ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าก็จะมาเฉลยเรื่องรู้จักกับปัญหานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1เฉลยสัปดาห์ที่1ดังนี้นะคะ เรามาเฉลยหน้าที่8นะคะ หน้าที่8นะคะก็คือ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีปัญหาอะไรบ้างนะคะครูจ๋าก็จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นมาโรงเรียนสายอย่างนี้นะคะ เด็กๆสามารถตอบได้หลากหลายนะคะ นอกเหนือจาก คำตอบของครูจ๋าค่ะ ถัดมานะคะหน้าที่6นะคะ เด็กๆก็เช็คคำตอบได้เลยนะคะ ในเฉลยนะคะครูจ๋าก็จะขีดเครื่องหมายถูกลง หน้ากล่องข้อความที่ถูกนะคะ เด็กๆเช็คได้เลยค่ะ ต่อมาหน้าที่7นะคะ ก็จะเป็นเขียนภาพนะคะ ขั้นตอนการแต่งตัวไปโรงเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ครูจ๋าก็ขอจบการ เฉลยบทเรียนแค่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ